เรื่องเล่าหลังไมค์ หลังไมค์บันเทิงขอเสนอพรานเจ้าจอมอาคมตอนที่สาม แดดร่มลมตกได้พักใจคณะของพรานทวนและคนอื่นๆกลับถึงหมู่บ้านพร้อมของสำคัญสองอย่างหนึ่งคือเศษซากร่างไร้วิญญาณของพรานศิลป์พรานหนุ่มเมียหนึ่งแห่งหมู่บ้านห้วยทรายผู้ถูกไอ้ตันย่ำยีเสียเละจนเหลือให้เก็บได้เพียงยัดไว้ในผ้าขาวม้าผืนเดียวและอีกหนึ่งอย่างคือของสำคัญของไอ้ตันหมูผีหมูเจ้าป่าผู้ที่เป็นตำนานเขี้ยวและซองของมันตลอดทางที่กลับมาพรานมงพยายามตื้อขอซองหรือไม่ก็เขี้ยวสักข้างก็ยังดี หรือหากพรานทวนต้องการเงินกี่ตังเขาก็ยอมจ่ายถ้าว่าพรานทวนปฏิเสธท่าเดียวบอกแน่วแน่ว่าจะต้องนำทั้งซองและเขี้ยวนี้ไปให้สมภารอุ่นพรานสิงห์สั่งไว้แต่มีหรือคนใจคดอย่างพรานโม่งจะเชื่อ มึงจะเก็บเอาไว้คนเดียวล่ะสิกูรู้สันดานมึงดีไอ้ทวนเฮ้ยไอ้ตอแหล พรานโมงคิดก่อนจะประจากไปด้วยอาการหัวเสียแซงทำเป็นไม่สนใจแต่ในใจกำลังวางแผนชิงเอาซองและเขี้ยวมาให้ได้คิดไปถึงขั้นฆ่าแกงกันแล้วในยามนี้โอ้หนอความโลภของมนุษย์ หลังจากแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของเพื่อนรักแล้วพรานทวนขอตัวเลี่ยงออกมาโดยบอกเหตุผลตามจริงว่าต้องไปทำธุระที่พรานสิงห์ฝากฝังมาให้เสร็จซึ่งนั่นก็กินเวลาจนกระทั่งพระจันทร์ลอยเด่นเลียบยอดไม้เข้าไปแล้วพรานทวนใช้ทางลัดโดยเดินตัดหลังหมู่บ้านพรานทวนใช้ทางลัดโดยการเดินตัดหลังหมู่บ้านอ้อมป่าดงพงรกเพราะจะช่วยย่นระยะได้เร็วขึ้นกว่าครึ่งด้วยกลัวว่าจะไปถึงไม่ทันสมภารจำวัดขณะจะถึงถนนใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านบดบังแสงจันทร์จนพื้นด้านล่างดำสนิทพอๆกับฟากฟ้าเบื้องบนพรานทวนหยุดกึกชะงักเท้าเพราะลมหอบเอากลิ่นสาบยาเส้นมาจากด้านหน้าทั้งที่แลไม่เห็นใครหรือแสงไฟจากปลายมวลความรู้สึกไม่ชอบมาพากลเราให้พรานทวนชักมีดพรันซึ่งเป็นอาวุธเพียงหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่ในยามนี้ออกมาถือไว้มันใครวะ เงียบไม่มีเสียงตอบจากความมืดรอบกายแต่เป้าสายตาของพรานหนุ่มที่มีของทนสิทธิ์อยู่กับตัวคือขนุนใหญ่ต้นนั้น ออกมานะเว้ยไม่อย่างนั้น พรานทวนตะเบงเสียงกูได้เพียงเท่านั้นประกายไฟพร้อมเสียงกำปนาตก็บังเกิดขึ้นจากแถวแถวโคนขนุนและแทบจะเป็นวินาทีเดียวกันพรานหนุ่มหงายหลังผึ่งหน้าอกเจ็บร้าวดังถูกช้างเหยียบคิดว่าตนเองจะตายแล้วหรือความเจ็บปวดจากการถูกยิงมันเป็นเช่นนี้นี่เองคนร้ายในความมืดหัวเราะในลำคอหักลำปืนดีดปลอกกระสุนทิ้งแล้วยัดนัดใหม่เข้าไป แม้จะมั่นใจเต็มร้อยว่าพรานหนุ่มคงสิ้นใจเพราะรับลูกเก้าเม็ดไปเต็มแผงอกแต่อย่างไรเสียก็ต้องกันเหนียวไว้ก่อนแล้วก็เป็นจริงดังคาดคนร้ายมีอันต้องสะดุ้งใจขนลุกวาบเมื่อพรานทวนหาได้ไปเที่ยวโลกหน้าไอ้โคลกโคลกยันกายลุกขึ้นด้วยความยากลำบากแสงจันทร์ส่องให้เห็นชัดเจนหน้าอกของพรานทวนเสื้อทะลุเป็นรูทว่าไม่มีเลือดสักหยดไม่รู้ว่าเกิดจากอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของอะไรแต่ที่แน่ๆระยะห่างแค่นี้พรานทวนหงายหน้าขึ้นมองต้องรู้ว่าตนเป็นใครแน่มีทางเดียวคือต้องยิงซ้ำจังหวะที่กำลังก้มหน้านี่แหละเหมาะเจาะที่สุด คนร้ายขนลุกว่าเป็นครั้งที่สองหัวแม่มือขวาง้างนกอีกครั้งแล้วเหนี่ยวไกไม่ออก แต่คนร้ายก็ยังไม่ยอมแพ้เวียงปืนไปทางด้านข้างพยายามหักลำเพื่อจะเปลี่ยนกระสุนจังหวะนั้นเอง ปืนเจ้ากรรมดันลั่นเอาดื้อๆซ้ำหนึ่งในตะกั่วเก้าเม็ดยังแฉลบอีท่าไหนไม่ทราบเจาะเสียกระดูกหน้าแข้งขวาแตกเลือดสาดเนื้อหายไปเท่าลูกมะนาว หน่อยไอ้มงไอ้สันขวาน พรานทวนคำรามลั่นเมื่อรู้ว่าผู้ประทุษร้ายตนเองเป็นใครความโกรธพลันครอบงำจนลืมว่าตนเองเจ็บเช่นกันลุกพรวดปรี่เข้าไปหาไม้ปาดคอให้ห้อยร่องแร่งด้วยมีดพรานคมกริบในมือพรานมงได้แต่กระเสือกกระสนหนีตายขณะที่พรานทวนใกล้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ พอแล้วเจ้าทวน ไม่ต้องไปทำมัน เสียงแหบปราแสดงถึงความชราทว่าเต็มไปด้วยพลังอำนาจดังก้องสะท้อนกลับไปกลับมาจนทั้งคู่สะดุ้งสมภารอุ่นค่อยๆเยื้องย่างออกมาจากเงามืดด้านข้างซึ่งเต็มไปด้วยพุ่มน้ำและป่ารกแปลกเสียจริงที่ไม่มีปลายแหลมหรือกิ่งใดๆเลยที่จะเกี่ยวรั้งจีวรของท่านราวกับท่านไม่มีตัวตนราวกับท่านเดินผ่านปุยเมฆไอหมอกเสียอย่างนั้น ธุระของเองไม่ใช่เรื่องนี้ เจ้ามงก็ปล่อยมันไปเสียเป็นแบบนี้อีกนานกว่าจะหายไปกับข้ายังมีอีกหลายอย่างที่เองต้องรับผิดชอบ บ้านและสมภารอุ่นก็เดินนำหน้าพรานทวนตรงไปตามทางด่านแคบๆผ่านพรานมงที่ทิ้งตัวบิดกายไปมาด้วยอาการเจ็บปวดจังหวะนั้นพรานทวนหยุดมองดูอยู่คู่ หลวงพ่อขอรับช่วยมันสักขนได้ไหมขอรับ ยังไงมันกับกระผมก็เคยญาติดีต่อกันอยู่ถึงมันจะชั่วลอบยิงผมแต่เห็นแบบเนี้ยจะปล่อยไว้เฉยๆก็กระไรอยู่นะขอรับได้ยินเช่นนั้นมุมปากสมภารเฒ่ายกยิ้มพรานสิงห์เลือกคนไม่ผิดจริงๆแม้ฝีมือจะดัดดาดแต่จิตใจและความกรุณาอย่างที่หาไม่ได้จากพรานคนไหนๆพรานทวนผู้นี้มีอยู่ไม่น้อยทีเดียว อืมตกลงสมภารอุ่นตอบเดินย้อนกลับมาหาทั้งคู่นั่งยองๆสั่งให้พรานทวนรั้งตัวพรานมงเอาไว้ท่านจะรักษาให้แต่จะเจ็บเจียนตายทีเดียว เจ้ามงก่อนจะรักษาให้เจ้าข้าขอคำมั่นจากเอ็งต่อแต่นี้หากเอ็งคิดร้ายแก่เจ้าทวนหรือทำร้ายให้มันเลือดตกยางออกแม้สักจุดด้วยความตั้งใจเอ็งจะจิบหายวายวอดภายในเดี๋ยวนั้นเอ็งรับปากข้าได้ไหม เออ โอ้โอ้ ขอรับ เด สมภารอุ่นพยักหน้าเงกก่อนจะลงมือรักษาตามแบบแผนที่ร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์รักษาด้วยพระเวทวิทยาคม โอมเอ็นหดเอ็นหูเอ็นคูกระดูกแตกพันธุลีพระฤาษีท่านมาประถม พระพรหมท่านมาประสานพระเพชรทลูกันประติทิเม เพียง พรานมงร้องลั่นด้วยอาการเจ็บปวดที่เพิ่มขึ้นเป็นร้อยเท่าพันทวีเมื่อกระดูกที่แตกเริ่มประสานกันเองพรานทวนฉวยผ้าขาวม้ามาได้ก็ยัดเข้าปากพร้อมสบถกลดา อดทนหน่อยสิวะ ตัวอย่างกับควายใจเท่าปลาซิว เมื่อแลเห็นว่ากระดูกประสานกันดีแล้วสมภารอุ่นจึงรักษาขั้นต่อไป พุทธังสรณังสังฆังธัมมังสรณังนะราหูสังฆังสรณังอัตถิเอหิยัตตะเอหอเกโกปัตตโตยัตถาเพียง ความอัศจรรย์บังเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สองเนื้อหนังที่แบ่งวิ่นด้วยอำนาจกระสุนปืนค่อยๆคืนตัวเส้นเลือดเส้นเอ็นดิ้นพล่านปานมีชีวิต พันรัดเข้าหากันและประสานกันเป็นเส้นเดียวพักใหญ่ๆพรานมงดิ้นทุรนทุรายที่สุดก็เสร็จสิ้นหน้าแข้งขวาซึ่งเคยมีแผลฉกรรจ์บัดนี้มีเพียงคราบเลือดเท่านั้นอาการเจ็บแทบเป็นแทบตายยังหายไปดังปลิดทิ้ง ขอขอบพระคุณขอรับหลวงพ่อพรานมงยกมือไหว้ปรกปรกคำมั่นจำไว้ให้ดีนะเจ้ามงหากเอ็งผิดคำมั่นที่ให้ไว้กับข้า เอ็งจะเสียมากกว่ากระดูกหน้าแข้งจำไว้ ว่าแล้วสมภารอุ่นและพรานทวนก็จากไปเพื่อสานต่อธุระสำคัญให้เสร็จสิ้นก่อนจะไม่ทันเวลาเอ็งไปรอกาที่วิหารก่อนขอเตรียมของสักครู่จะตามไป ขอรับ พรานทวนตอบรับอย่างว่าง่ายก่อนจะนึกขึ้นได้หันกลับไปบอกสมภารเฒ่า เออแน่หลวงพ่อขอรับ เกี่ยวกับสองของไอ้ตันท่านสิงห์สั่งให้กระผมนำมาให้หลวงพ่อขอรับเจอเรื่องเมื่อครู่เลยลืมเสียสนิทสมภารอุ่นจ้องหน้าพรานทวนจนเจ้าตัวนึกบาดเอาไปรอข้าในวิหารทั้งเองทั้งของที่พรานสิงห์เขาฝากมา รออยู่ด้วยกันนั่นแหละประเดี๋ยวตามไปพรานทวนเอียงหน้านิดหนึ่งด้วยอาการสับสนครั้นแล้วก็หันหลังเดินตรงไปยังวิหารที่จุดเทียนสว่างไสวเห็นแสงลอดมาตามซอกหลืบเพราะแยกรอยแตกของหินศิลาแลงพอไปถึงก็ยิ่งงงหนักเพราะในวิหารมีพระสงฆ์นั่งประนมมือถือด้ายสายสิญจน์อยู่ทั้งสี่มุมตรงกลางเทียนไขนับสิบสิบเล่มตั้งติดพื้นรอเวลาจุดรอบนอกเป็นเทียนพรรษาอันเป็นต้นกำเนิดมากมายเบื่อจะนับ นี่มันพิธีกรรมอะไรกันหนอ พรานทวนถามตัวเองเข้ามานั่งตรงกลางนี่เจ้าทวนประเดี๋ยวท่านสมภารมาจะได้เริ่มพิธีกันเลยหลวงพ่อสอนอีกหนึ่งรูปภิกษุผู้ทรงวิทยาคมรองจากสมภารอุ่นและเมื่อพรานทวนมองดูดีๆแล้วภิกษุอีกสามรูปแม้จะหนุ่มแน่นไปจนกลางคนล้วนแล้วแต่เป็นลูกศิษย์ที่ร่ำเรียนพระเวทคาถากับสมภารอุ่นทั้งสิ้นพรานทวนนิ่งอยู่คู่ยังไม่เข้าใจสถานการณ์ตรงหน้ากระทั่งสมภารอุ่นเอ่ยขึ้นจากทางด้านหลังจนเจ้าตัวสะดุ้งโหยงเสียงเดินของท่านช่างเงียบเชียบเหลือเกินเข้าไปเถอะมัวทักท้าอยู่ทำไมประเดี๋ยวก็ไปช่วยพรานถึงไม่ทันเท่านั้นเอง ณป่าลึกระหว่างหุบตอนหนึ่งในขณะเดียวกันพรานสิงห์นั่งเอามืออังไฟเพื่อคลายความยะเยือกอันผิดแผกจากฤดูกาลจริงอยู่เองที่ว่าอยู่ป่ากับอยู่บ้านทั้งปีทั้งชาติอากาศย่อมผิดกันลิบลับแต่นี่มันก็เกินไปหากจะเรียกว่าเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วก็ไม่ผิดถ้าว่ายามนี้ทั่วอาณาบริเวณกลับเต็มไปด้วยหมอกและไอเย็นข้างกันมีเพียงปืนแก๊ปขั้นเอเมียนอนกดตะแคงกรนเบาๆแสดงถึงอาการหลับลึกถึงกระนั้นขนตาของนางก็ยังเปียกชุ่มเพราะน้ำใสๆไหลออกมาเป็นระยะพร้อมอาการละเมอถึงเฒ่าพระเอและหมู่บ้านใช่แต่พรานสิงห์เท่านั้นที่เห็นใจหดหู่และสงสารกระเรียงสาวนางนี้แม้แต่พรายแม่รำไพที่เมื่อกลางวันยังกัดกันปานเป็นศัตรูคู่อาฆาตแต่ปางก่อนยังอดนั่งยองๆกอดเข่ามองดวงตาสาวน้อยด้วยความเอ็นดูไม่ได้จากที่ได้คุยกันตลอดบ่ายจนหัวค่ำจึงได้รู้ว่าเอเมียกะเหรี่ยงสาวจากหมู่บ้านมาเป็นเวลาสามคืนรวมทั้งคืนนี้สำหรับเจ้าหล่อนแล้วนี่อาจจะเป็นการหลับสนิทครั้งแรกเลยก็เป็นได้ป่าเขาลำเนาทึบมีแต่อันตรายรอบกายทั้งกลางวันกลางคืนทั้งที่เห็นและไม่เห็นเรื่องนี้ใครๆก็รู้หากจะเทียบกับหญิงสาวในวัยไล่เลี่ยหรือต่อให้เป็นชายก็ตามเอเมถือว่าใจเด็ดเดี่ยวไม่น้อยที่อดทนต่อความกลัวอดทนต่อความมืดข้อนี้น้อยคนนักในกลุ่มชาติพันธุ์ที่คนเมืองเรียกว่าชาวเขาจะกล้าเมื่ออยู่ลำพัง คงได้เท่าพระเอมาเยอะทีเดียวนะ นั่นสิจ้าพ่อพราน เมื่อครู่ฉันลองเข้าฝันนางดู โธ่เอ้ย กลางคืนแทบไม่เป็นอันนอนกลางวันแทบไม่เป็นอันกิน ตาคอยมองแต่ดงผากผีสิ่งนั่น บางครั้งก็นั่งกอดเข่าร้องไห้ บางครั้งก็สะดุ้งเหลียวซ้ายแลขวาไม่รู้เพราะดวงดีหรือผีคุ้มหรือเพราะเขี้ยวพญานาคนั่นที่รอดอยู่จนมาเจอพ่อพรานได้ อืม หลับเสียนางหนูเอ้ยหลับเสีย ท้ายประโยคปลายสาวรำไพรบอกประโลมด้วยวาจาอ่อนหวานแผ่วเบาด้วยว่าเจ้าตัวสะดุ้งผวาทั้งที่ยังหลับตาและครางฮือฮือ เอาจะไม่ตบนางหนูมันปากฉีกแล้วหรือ เพราะพรานนี่ก็ช่างใจดำจริงๆ ใครจะไปทำกับนางหนูมันลงคอกันเล่า ปราสาวพราวเสน่ห์ว่าประชดประชัน มือเรียบเนียนเย็นเชิดตามประสาผีปรายยังคงลูบไล้ปล่อยผมดำกลับของเอเมียด้วยความเอ็นดูต่อไปหลังจากนั้นก็เหลือเพียงความสงัดและเสียงลูกไฟประทุเป็นระยะเท่านั้นพรานสิงห์เมื่อมองดวงดาราที่ดารดาษเต็มผืนฟ้าใจพะวงถึงบ้านกระเดียงบนและชาวบ้านจูเวียนว่าป่านนี้ยังจะอยู่ดีไหมสมิงร้ายที่บุกสองหมู่บ้านและสังหารพรานจูตะจะเป็นพวกเดียวกันหรือไม่แล้วอะไรทำให้พวกมันร่วมมือกันล่าราวฝูงหมาเช่นนี้เขาไอ้ที่ปีศาจในรูปลักษณ์ของพรานจูตะว่านั้นคือใครคนหรือผีปีศาจร้ายอย่ากระนั้นเลยสำยังกังวลใจเปล่าๆส่งของไปดูเสียหน่อยจะได้รู้เท่าทันสถานการณ์พรานสิงห์คิด ว่าแล้วพรานสิงห์หยิบหินขนาดไล่เลี่ยกันขึ้นมาสองก้อนเสกเป่าคาถาลงไป ชักให้ผีสางที่เลี้ยงไว้โผล่ออกมาเพื่อใช้งานพลันมาเกิดเงาร่างดำทะมึนสองเงายืนชิดกันอยู่นอกเขตความสว่างของกองไฟ ไป ไปดูซะแล้วก็มาบอกกูพรานสิงห์ออกคำสั่งเสียงเข้มโยนหินสองก้อนข้ามศีรษะน่าแปลกที่ด้านหลังเต็มไปด้วยพงรกทว่ากลับไม่มีเสียงก้อนหินตกกระทบให้ได้ยินแม้แต่น้อยพระสาวรำไพรมองพรานสิงห์นิ่งดวงตาคู่งามสื่อให้รู้เป็นในว่าน้อยใจนักที่ไม่ใช้ตน แม่อยู่ที่นี่กับฉันกับนางหนูเอเมียนั่นน่ะดีแล้วกระหมอกเคราะห์ร้ายจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะได้ไม่ต้องพะวง อย่างน้อย นางหนูมันก็ยังมีแม่คุ้มกะลาหัวอยู่ แบบเนี้ยไม่ดีหรอกหรือ นั่นเองริมฝีปากอวบอิ่มงามได้รูปจึงค่อยยกยิ้มด้วยอาการพึงพอใจครู่เดียวเท่านั้นเงาผีที่พรานสิงห์ส่งไปก็กลับมาพร้อมแจ้งข่าวจอมพรานบ้านห้วยทรายถอนหายใจด้วยความโล่งอกเพราะเวลานี้ทั้งสองหมู่บ้านยังดีอยู่แม้ผู้คนจะขวัญเสียไม่เป็นอันหลับนอนก็ตามโดยเฉพาะบ้านโจเวียนถ้าพระเอไม่ทิ้งลายเก่าที่เคยถูกเรียกว่าหนึ่งในพรานหมอผี กางเขตอาคมกั้นไว้รอบหมู่บ้านสำเขตอาคมที่ว่ายังแข็งแกร่งขนาดผีตายโหงของพรานสิงห์มิอาจล่วงล้ำเข้าไปได้เพียงเท่านี้ก็พอให้โล่งใจได้ระยะหนึ่งแล้วทว่าจังหวะนั้นเอง พ่อพราน อืมรู้แล้วล่ะ คงจะตามไอ้สองตัวนี้มาจากที่โน่นเอเมียเอ้ยลุกทีเร็วฉันขอยืมปืนเอ็งหน่อยได้ไหมกะเหรี่ยงสาวเอเมียสะดุ้งเด้งตัวขึ้นนั่งก่อนกระพริบตาถี่ๆและอาการง่วงงุนส่งสายตาเชิงตั้งคำถามตนพรานสิงห์ต้องบอกซ้ำขอยืมปืนเอ็งหน่อยได้ไหมยัดอะไรไว้ ลูกปลายหรือลูกโดด ลูกปลายจ้า พรานสิงห์ถอนใจเฮือกนับว่าเป็นคนดวงดีผีคุ้มจริงๆนั่นล่ะที่อยู่รอดมาได้โดยที่ปืนแก๊ปคู่กายยัดลูกปลายไว้ เกิดไปเจอเอาสัตว์หนังหนาขี้โมโหเข้าไม่วิ่งหนีขาขวิดหรอกหรือแต่ก็ดีลูกปลายก็ดีเพราะงานนี้จำเป็นต้องใช้พรานสิงห์กระยิมในใจฉวยปืนแก๊ปขึ้นถือกระชับมั่นง้างนกเปลี่ยนแก๊ปกดหัวแม่มือค้างไว้กันปืนลั่น พุทธโอวาทัง สัพพะเทวาตังกุมพันธาภูตปีศาจะสพเพเทวาระ ภะคะวานิพานา อุทัยยาทัสสมานายา คัจฉะมุมหิยักขีนีโอกาเสตถาหิ จบคราบแล้วจึงเป่าพรวดตั้งแต่มือขวาที่กำด้ามปืนลากยาวไปจรดปลายปืนเป็นอันสุดปลายลมพอดีเสร็จสิ้นการปลุกเสกพรานสิงห์ลุกขึ้นยืนยกปืนขึ้นพานท้ายยันบ่าเล็งปากกระบอกไปยังความมืดของผืนป่าตอนหนึ่งเอเมียนั่งมองด้วยความสงสัยพรานสิงห์จะยิงอะไรไก่ป่าหรืออีเห็นเช่นนั้นแล้วทำไมไม่ส่องไฟกันเล่า ทว่าทันทีที่เสียงปืนแผดตั้นเท่านั้นคำตอบที่กระเรียงสาวได้รับเล่นเอาขนหัวลุกเสียงภูตผีร้องโหยหวนปานเจ็บปวดทุกทรมานอย่างเหลือจะกล่าวแต่ละตนคงวิ่งกระเจิดกระเจิงหนีตายจากอาคมร้ายชนิดลืมสิ้นว่าตนได้ตายกลายเป็นวิญญาณไปแล้วเป็นแน่เพราะว่าป่าตอนนั้นมีเสียงแตกแสกสากราวคนสักสิบยี่สิบวิ่งกันหัวปักขวิดเสียงโหยหวนด้วยความทรมานยังไม่เงียบหายไปในทันที ยังคงก้องสะท้อนไปกับความมืดและราวพรายอยู่อีกพักใหญ่เล่นเอากระเหลี่ยงสาวตัวสั่นเป็นลูกนกตกน้ำหน้าซีดเผือดดังคนเป็นโรคเลือดและพร้อมจะสิ้นสติได้ทุกเมื่อ อย่าเพิ่งหัวใจวายล่ะเอเมียเอ้ย นี่ละป่าของแท้ฉันยังแปลกใจอยู่ว่าเอ็งรอดมาถึงคืนนี้ได้ยังไง พรานสิงห์บอกส่งปืนคืนให้กะเหรี่ยงสาวก่อนจะหยิบปืนของตัวเองขึ้นมาถือไว้แทนเพราะรู้ดีว่าไอ้ตัวที่น่ากลัวกว่ามันยังไม่ไปไหนซ้ำยังกระฟัดกระเฟียดเป็นการใหญ่ที่ถูกลูบคมและบริวารของมันเสียแตกกระเจิงครู่เดียวเท่านั้นเสียงคำรามอันทรงพลังก็ดังก้องมาจากป่าทางทิศเดียวกันกับที่พรานสิงห์ยิงปืนไปเมื่อครู่เอเมะกะเหรี่ยงสาวสะดุ้งเฮือกเปลี่ยนท่าทีจับปืนพร้อมยิง เอ็งยังไม่ได้ยัดปืนเอเมะแล้วสั่นแบบนั้นจะไปยิงอะไรโดนพรานสิงห์บ้าสายตายังคงจ้องไปในความมืดอึดใจต่อมาแสงสะท้อนจากในตาสีเขียวปัดคู่หนึ่งพลันปรากฏขึ้นเพียงชั่วแวบแล้วก็หายไปและอีกอึดใจใหญ่ๆเงาร่างบุคคลปริศนาก็ค่อยๆเยื้องย่างออกมาจากความมืดพร้อมแสงบอมแบมจากตะเกียงเจ้าพายุที่ถืออยู่อาคันตุกะหยุดยืนยังขอบรัศมีความสว่างของกองไฟเอเมะตาเบิกกว้างเมื่อเห็นว่าผู้มาเยือนยามวิกาลคือผู้ใดตั้งท่าจะลุกแต่ว่าพรานสิงห์ชิงกดไตเอาไว้เสียก่อน อย่าเชียวถ้าเองยังไม่อยากตาย นั่นไม่ใช่พ่อเฒ่าพระเอ นั่นไม่ใช่พ่อเอง แต่แต่นั้นพ่อฉัน เห็นเห็นอยู่ว่าเป็นพ่อฉันจะไม่ใช่ได้ยังไงหรือว่า กะเหรี่ยงสาวเอเมียเพิ่งจะได้สติเอาเดี๋ยวนั้นก่อนจะออกจากหมู่บ้านถ้าพระเอย้ำนักย้ำหนาบ่าจะอยู่คุ้มกันหมู่บ้านเช่นนั้นแล้วเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมายืนยิ้มให้อยู่ตรงนี้ซึ่งนับว่าไกลหลายลูกเขาซ้ำยังมาคนเดียวไม่มีผู้ติดตามหรืออาวุธใดๆมีดสักเล่มก็ยังไม่พกมีแต่ตะเกียงเก่าๆซึ่งแสงสว่างของมันเรียกว่าริบหรี่จนจะดับก็ยังได้ รู้แล้วก็เร่งยัดปืนเสียถ้ามั่นใจในฝีมือก็ลูกโดดแต่ถ้าไม่ยัดลูกปลายก็ได้ไม่ว่ากันคำพูดเปรียบๆแต่แสดงถึงความปรามาสนั้นทำให้ไฟในอกของกะเหรี่ยงสาวเอเมียลุกพรึบหล่อนยัดปืนด้วยความชำนาญแสดงให้เห็นว่าอาการสับสนหวาดหวั่นนั้นหายไปแล้วเสียงลูกตะกั่วขนาดเก้านิ้ว ไหลลงไปตามลำกล้องปืนยังส่งผลให้พรานสิงห์ยิ้มน้อยๆสมแล้วที่เป็นลูกสาวเฒ่าพระเอสมแล้วที่อดทนต่อความกลัวได้มาสองคืนเต็มด้วยตัวคนเดียว พ่อบอกว่า กะเหรี่ยงสาวเอเมะเปรยขึ้นมาเราพูดกับตนเอง ลูกโดดที่พ่อให้มามีอาคมกำกับไว้ มันจึงมีน้อยจะใช้ทุกครั้งต้องชั่งใจให้ดี หมดแล้วหายากพูดจบก็ประทับปืนเล็งไปยังเฒ่าพระเอที่ยังคงยืนยิ้มนิ่งไม่ไหวติ่งอาการสนริกของหล่อนไม่มีให้เห็นเพียงความมั่นใจเต็มร้อยของสาวน้อยบ้านป่าเกิดมาพร้อมกับการแบกรับตำแหน่งลูกสาวหัวหน้าหมู่บ้านไว้ กระสุนนัดนั้นเจาะเข้าที่ราวนมซ้ายอย่างแม่นยำร่างเฒ่าพระเอสะบัดหมุนคว้างก่อนจะพลิกกลับมายืนจังก้าสี่ขาและค่อยๆกลายเป็นเสือใหญ่ขนสีฟางคาดดำในตาซึ่งแต่แรกเป็นสีเขียวมรกตกลับค่อยๆเปลี่ยนไปเปล่งแสงแดงวาบดุจไฟในกล่องนี่แหละสมิงตัวเป็นๆยิงแม่นดีแต่ตาเฒ่าพระเอไม่ได้สอนเองหรือ ว่าถ้าจะยิงสมิงตอนมันอยู่ในร่างแปลง ให้ยิงสิ่งที่มันถืออยู่นั่นแหละหัวใจของมัน แต่ฉันลืม เอเมียตอบตามซื่อ เอ้ยเอาเข้าจะรนจะลืมสิ คำสอนของพ่อเองมีประโยชน์ทั้งนั้น สมิงร้ายคำรามลั่นตั้งท่าจะกระโจนเข้ามาแต่ว่าพรานสิงห์ซึ่งไม่ละสายตาจากมันเลยสักวินาทีเดียวจึงดักหน้าเอาไว้เสียก่อน เอาจัดปืนเร็วเข้าเอาอีกทีแม่นๆแบบเมื่อครู่เลยนะ ต่างว่าพรานสิงห์อ่านใจสมิงได้คงจะรู้ว่ามันกำลังสงสัยรักคนหมั่นไส้สาบส่งว่ามึงจะมาสอนวิชาพรานให้อีสาวกะเหรี่ยงนั้นในเวลานี้น่ะหรือใช่ธุระควรทำไหม แม่รำไพร ฝากนางหนูมันทีได้ไหมฉันจะล่ามันอาจจะกลับมาตอนเช้าไม่ก็บ่ายพรุ่งนี้โน่น ยังเอาแน่ไม่ได้ฉันขอสั่งแม่อย่าได้ทิ้งนางหนูมันไปไหน อย่าได้ออกห่างจากมันเพราะเมื่อฉันไม่อยู่ในป่าเนี้ยมีแต่แม่เท่านั้นที่จะคุ้มครองเอเมียมันได้ จ้า หา นี่ลุงจะฝากฉันไว้กับแม่แม่รำไพเขาหรือจ้า เอเมียถามเสียงตื่นเชื่อเถอะเอเมียเอ็งอยู่กับแม่รำไพปลอดภัยดีไม่มีห่วงคิดแต่ว่าอยู่กับพี่สาวก็แล้วกัน บอกแค่นั้นพรานสิงห์ก็ฉวดย่ำเครื่องกระสุนพาดบาดสะพายแหล่งแล้วออกเดินติดตามสมิงร้ายที่ใช้วิธีการสุดพื้นบ้านกระโจนหายไปกับความมืดโดยทิ้งร่องรอยให้ตามได้เป็นเสียงป่าแตกแทรกซากและคำรามลั่นเป็นระยะมันจะล่อให้ใครคนใดคนหนึ่งออกจากกลุ่มเพื่อให้คนอื่นตามหาพรานสิงห์รู้ความจริงจะปล่อยไปก็ได้แต่มันเกิดคันไม้คันมือมาตั้งแต่เมื่อวานจึงยอมเล่นตามเกมของมันเสียหน่อย ทางฝั่งเอเมียตนก็บอกไปตามจริงคือไม่ต้องห่วงเพราะมีพรายสาวรำไพคอยดูแลและอย่างช้าพรุ่งนี้ก่อนค่ำผู้ช่วยที่ตนฝากฝังไว้คงมาถึงพรานสิงห์ใช้วิธีตามเสียงและกลิ่นสาของสมิงร้ายไปติดๆไฟฉายที่ประกบไว้กับกระโจมปืนยังไม่ถูกเปิดสวิตช์ระยะหนึ่งแล้วที่ตามมันมาจนแลกลับหลังไม่เห็นแสงสว่างจากกองไฟแต่พรานสิงห์กลับไม่สะดุดหรือถูกกิ่งไม้ใบน้ำขีดข่วนเลยแม้แต่น้อยมันแปลกเกินไปสำหรับป่าดิบเช่นนี้และด้วยความคิดสงสัยที่แล่นเข้ามาในสมองเพียงชั่วแวบทำให้พรานสิงห์เกิดหลุดออกจากสมาธินั่นเองสมิงร้ายที่รอเวลาอยู่แล้วจึงลงมือโจมตี มันกระโจนออกจากพุ่มไม้ที่พรานสิงห์วิ่งผ่านมาด้วยอาการลืมตัวเป็นเหตุให้เขารับแรงโถมของเสือสายที่มีน้ำหนักไม่ต่ำกว่าสองร้อยกิโลเข้าเต็มๆหากไม่ยกปืนขึ้นกันตามสัญชาตญาณคมเขี้ยวและกรงเล็บของมันคงจิกเนื้อฉีกหนังเขาไปแล้วทั้งเสือทั้งคนต่างกระเด็นไปคนละทางเมื่อสัมผัสพื้นดินชุ่มเย็นชื้นและนุ่มเท้ามันทำให้เวลานี้พรานสิงห์ถูกมันล่อให้ย้อนกลับมายังลานกว้างในดงปากผีสิง ไม่ว่าเขาจะถูกมันล่อลวงด้วยมนต์ดำอันใดก็แล้วแต่ทว่าเวลานี้ตนห่างจากเอเมียและแม่รำไพไกลสองสามลูกเขาในเวลาอันสั้นแสดงว่าไอ้ที่ออกคำสั่งไม่ก็สมิงร้ายตัวนั้นร้ายไม่ใช่ย่อยแม่รำไพ แม่รำไพได้ยินฉันไหมป่วยการพรานผู้เลืองอาคมเช่นพรานสิงห์กลับตกอยู่ในเขตอาคมเสียเองและที่มันเป็นปัญหามากกว่านั้นคือในดงผักอาถรรพ์ผีนี้ด้วยตำแหน่งที่เรียกว่าเอื้อต่อพลังชั่วร้ายทำให้บรรดาภูตพรายต่างแห่แหนมาสิงตัวอยู่ที่นี่มันมีมากมายจนกระทั่งถูกเรียกว่าดงผีหวนและอีกชื่อหนึ่งที่พรานเรียกขานกันว่าหมู่บ้านหง และทันทีที่หมู่เมฆลอยผ่านพระจันทร์ที่ถูกบดบังมาสักระยะก็กลับมาส่องแสงรอบกายพรานสิงห์ปรากฏหมู่บ้านที่ถูกล้อมด้วยดงผากผีอีกทีหมู่บ้านที่บ้านนี้จะปรากฏให้เห็นเฉพาะยามกลางคืนเท่านั้นเมื่ออยู่ในยามกลางวันจุดที่ยืนอยู่นี้จะเป็นเพียงลานดินโล่งเตียนสะอาดสะอ้านดังมีคนหักร้างถางพงให้โล่งตาอยู่ตลอดเวลา เบื้องหน้าสมิงร้ายแยกเขี้ยวขู่คำรามก่อนค่อยๆถอยหลังเร้นกายหายไปกับหมู่ผีนางพรายเจ้าของหมู่บ้านซึ่งยังย่างเข้ามาหาพรานสิงห์ด้วยท่าทีมุ่งร้ายพรานสิงห์จำต้องเปลี่ยนจากปืนเป็นมีดแทนเพราะจำนวนผีสางมันมากเหลือเกินอีกทั้งยังต้องต่อสู้ในระยะประชิดการใช้มีดย่อมสะดวกกว่าเป็นไหนๆแต่การจะให้เอามีดไปฟันกับเหล่าผีร้ายทื่อๆเลยคงไม่เป็นผลมันจำต้องมีคาถาอาคมกำกับพรานสิงห์คาบสันมีดแล้วจัดการพันยาเส้นแข่งกับเวลาเมื่อได้แล้วคาบปลายด้านหนึ่ง ไว้จุดสูบควันกักเอาไว้ในปากบริกรรมพระคาถาในใจ นะมะพุทธะ พุทธังอุตถุ ธัมมังอุตถุสังฆังอุตถุพุทธังอุตธัมมังอุตสังฆังอุต อิอาอุเมตตัญจะ จบคาบแล้วจึงกลืนควันที่อาจอยู่จนแก้มตุยลงท้องเท่านั้นเองศึกผีรุมคนจึงเริ่มขึ้นพรานสิงห์ไม่รอให้พวกมันพุ่งเข้ามาโจมตีเพราะท่าทีแม้จะดูดุดันทว่ายังเก้งก้างกล้ากล้ากลัวกลัวเขาปรีเข้าหาตัวโตสุดก่อนร่างกายกำยำเน่าหนอนของมันถูกมีดฟันฉับสะพายแรงเกิดเป็นแผลฉกรรจ์ไฟลุกวาบแดงเป็นริ้วมันร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดเสร็จแล้วก็ย่อตัววาดคมมีดเป็นครึ่งวงกลมตัดขาดบรรดาผีตายโหงตายห่าที่กลุ่มลุมจากทางด้านหลังอย่างที่บอกไปพรานสิงห์ถูกพามาที่นี่โดยมนต์ของสมิงร้ายหรือไม่ก็นายของมันภูตผีในดงผักแม้จะแรงแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นตึงมือฉะนั้นสมิงร้ายจึงจำต้องผสมโรงในศึกครั้งนี้ด้วยฉวยเอาจังหวะที่พรานสิงห์กำลังมารุมมาตุ้มทั้งฟันทั้งตีบเตะต่อยด้านเหล่าผีที่ถูกเรียกมาเสริมมากขึ้นเรื่อยๆอ้อมเข้าโจมตีจุดอับสายตาด้วยอุ้งเท้าหนาและกรงเล็บแหลมพรานสิงห์กลิ้งเป็นลูกขนุนตามแรงตบพลิกตัวขึ้นได้ก็ต้องมีอันต้องแอนตัวหงายพึงทันทีเพราะเสือผีมันตามมาซ้ำเติมชนิดไม่ให้ตั้งตัว พรานสิงห์คำรามดีดตัวลุกขึ้นแล้วหวดกำปั้นรุนๆใส่จนศีรษะขนาดกระมังย่อมย่อมของมันสะบัดจำต้องเซถลาถอยหนีปล่อยให้ผีทำหน้าที่ต่อและพวกมันก็ทำได้ดีเสียด้วย ตนหนึ่งถูกกำจัดอีกสองเข้าโจมตีจอมพรานบ้านห้วยทรายทั้งรุกและถอยหนีแทบไม่เป็นกระบวนยิ่งนานเข้ายิ่งกินแรงทั้งกายและจิตที่สุดก็จำต้องเลือกวิธีพูดได้เต็มปากว่าไม่ปราณีขั้นสุด ทั้งตนเองและพวกมันเผาให้สิ้นซากด้วยไฟนรก ท่านแล้วก็กึ่งกระโดดไปยังพื้นที่ว่างกว้างและห่างพอจะทำพิธีปักมีดพรานลงยังพื้นดินเบื้องหน้าเข็นจิตว่าพระคาถาอัดใส่มือและตบลงดินสามครั้งเป็นการขอขมาแม่ธรณีที่จำเป็นต้องทำให้แสบให้ร้อนเสี้ยววินาทีต่อมาหมู่บ้านผีกลางดงผักมีอันลุกเป็นไฟมันแผดวาบร้อนแรงและไม่มีท่าทีว่าจะมอดลงผีตนไหนหนีทันก็รอดไอ้ที่พลั้งเผลอก็ถูกเผาดวงจิตถูกดึงลงสู่นรกกระภูมิ คาถานี้ที่พรานสิงห์ได้รับถ่ายทอดพ่อของเขาสั่งนักสั่งหนาว่าถ้าไม่จวนตัวจริงๆอย่าได้ใช้เพราะมันจะกินพลังชีวิตมากโขทีเดียวทางด้านเอเมียกะเหรี่ยงสาวและพรายแม่รำไพต่างก็เบิกตากว้างเมื่อแลเห็นว่าในความมืดลิบๆไกลออกไปบังเกิดไฟป่าเอเมียพอจะจับทิศได้ว่าจุดนั้นเป็นดงผักผีสิงฝ่ายพรายแม่รำไพถึงกับหน้าถอดสีเพราะรู้ดีว่านี่คือฝีมือของจอมพรานที่นางหลงไหลและยินยอมติดตามเป็นผีเลี้ยงตลอดเวลานับแต่พรานสิงห์อายุยี่สิบเต็มจนถึงเดี๋ยวนี้นางยอมรับว่าอยากเอาวิญญาณจอมพรานมาเป็นผัวแต่พอถึงเวลาเข้าจริงกลับหวั่นใจไม่อยากให้เขาตาย อ่ะนั่นไฟอะไรหรือจ๊ะแม่เออพี่รำไพ เอเมียถามอย่างลืมตัวเสียสนิทว่าอีกฝ่ายเป็นผีที่ตนแสนจะหวาดกลัวไฟนรก พรายสาวรำไพตอบเสียงสั่นเครือ ไฟนรกของพ่อพราน นางหนู ไม่รู้ว่าจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นเอ็งเตรียมตัวเอาไว้ให้ดีมีสมาธิจดจ่อกับทุกอย่างรอบตัว อะไรก็ตามที่โผล่มาแล้วไม่ใช่หน้าของพ่อพรานยิงมันเสียอย่าได้ถาม ตอนนี้เรากับพ่อพรานถูกจับให้แยกกันเสียแล้ว จ้า เอเมียตอบชัดเจน
เรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมด หากมีตรงไหนผิดพลาดประการใด หลังไมค์บันเทิงและทีมงาน กราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบรับฟังเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หลังไมค์บันเทิงและทีมงานด้วยนะครับ คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้ เราก็จะนำความสุขมาส่งมอบให้เป็นเช่นเคย สำหรับวันนี้ หลังไมค์บันเทิงและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ